สว so, so, so right? on uh, uh, ัส so ดีพ่อแม่พี่น้องชาวโชคชัยค่ะแล้วเด็กขอเสียงพ่อหนองคุณมากหน่อยค่ะเก้าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้มาโคราชหลังจากที่เออ่กำหนดวันเลือกตั้งเออตอนนี้เดี๋ยวอย่าที่ทราบกันว่าเมื่อปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ อยนี่ทราบแล้วค่ะว่าเมื่อปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อตอนนี้เดียก็เลยกลายเป็นลูกกำพร้าไปแล้วคือไม่มีท้งคุณพ่อและคุณแม่ขอพ่อแม่พี่น้องชาวโชคชัยกับหนาคุณมากรับเดียเป็นลูกสาวอีกคนได้ไหมคะวันนี้ไม่มีเส็แดงคอยอยู่ปกป้องพ่อแม่พี่น้องให้รู้สึกอุ่นใจเหมือนที่เราเคยรู้สึกมา เดีย er, ในฐานะลูกผู้หญิงคนหนึ่งคงไม่ทำอะไรได้มากนอกจากขอเข้าไปปกป้องพ่อแม่พี่น้องในสภาได้ไหมคะขอโอกาสให้เดียและผู้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยไปทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องในสภาได้ไหมคะขอเสียงหน่อยไม่ได้ยินเลยได้หรือไม่ได้เอาให้ เป็นคำถามที่เดียถามเกือบทุกจังหวัดและเขาตอบกันเสียงดังมากเพราะฉะนั้นเดียอยากรู้ว่าที่เวทีนี้จะตอบเสียงดังสู้จังหวัดอื่นๆได้หรือเปล่าคำถามของเดียคือถ้าคิดถึงเสดาไหมคะถ้าคิดถึงส่งเสียงให้เสดาได้ยินบนฟ้าหน่อยค่ะขอดังกว่านี้นิดนึงจังหวัดอื่นเขาดังกันมาเลยเสดาบอกว่าเสดาไม่ได้ยินขอชัดๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เสดานฝากถามว่าให้โอกาสลูกสาวเสดงคนนี้ได้เป็นสอสอปราาของพักเพื่อไทยแทนเสดาได้ไหมคะเสะดาถามว่าวันที่สามกรกานี้เข้าครูหาการเบอร์หนึ่งได้ไหมคะไม่ต้องสาให้ประษาทีปัดได้ไหมคะ ขอเสียงโห่ไล่ไประชาธที่ตปกับพรมใจไทยให้เสด็ได้ยินหน่อยแล้วโห่โห่ไล่ผู้ชายรูปหล่อที่ดีแต่พูดแต่ขอเสียงกีต้าร์รับนายกหญิงที่ตั้งใจทำได้ไหมคะถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงต้อนรับสิ่งใหม่ๆขอให้นายยกผู้หญิงขอพลังผู้หญิงให้ก้าว แก้แค้นนำหน้าไปสู่ความฟองดองและแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนให้โอกาสพักเพื่อไทยและให้โอกาสคุณยิ่งรักได้เป็นนายกหญิงของประเทศไทยได้ไหมคะถ้าได้ขอเสียงกรีดให้คุณยิ่งรักยงดังๆหน่อยได้ไหมคะขอเสียงกรีดให้พักเพื่อไทยหน่อยได้ไหมคะเอานั้นขอเสียงกรีดให้ลูกสาวเสดแดงคนนี้หน่อยได้ไหมคะงั้นขอเสียงโหไลห่ประชาธิปัตย์หน่อยได้ไหมคะ มาขอเสียงโห่ไล่ภูมิใจไทยอีกครั้งหนึ่งได้ไหม,มงั้นวันนี้สามกรกฎาเข้าคู่หากาเบอร์อเลือกพักอะไรคะกาเบอร์หนึ่งกี่ใบอขอบคุณมากคะ่ะ